เดี๋ยวหยุดก่อน
อะไร
มาดูปัญหาที่คุณก่อในวันนี้
1. สิ้นเปลืองไฟฟ้า เพราะไฟฟ้าส่วนใหญ่เกิดจากแก๊สธรรมชาติกว่า 69.50% ซึ่งกว่าจะได้แก๊สธรรมชาติมาต้องใช้เวลาหลายล้านปีในการสร้างแก๊ส แถมกระบวนการผลิตยังก่อให้เกิดมลพิษอีกด้วย 2. กินอาหารไม่หมด เพราะอาหารที่กินไม่หมดก็ต้องไปรวมๆกันเป็นกองใหญ่ ถึงแม้จะย่อยสลายได้ แต่ก็ส่งกลิ่นเหม็น เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมอีก 3. การใช้มอเตอร์ไซค์ทั้งๆที่โรงเรียนก็อยู่ใกล้บ้าน เพราะเป็นการสิ้นเปลืองน้ำมัน และสร้างมลภาวะทางอากาศ ก่อตัวเป็นแก๊สเรือนกระจก ทำให้โลกร้อน และอีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้น้ำมันก็จะหมดโลกแล้วด้วย 4. การใช้ถุงพลาสติก ถุงพลาสติกเป็นของใช้ที่มีอายุการใช้งานสั้น เป็นขยะทันทีหลังใช้งาน ทำให้มีขยะจากถุงพลาสติกจำนวนมาก ประมาณ 100,000 ล้านใบต่อปี ถ้าเผาก็เกิดมลพิษอีก 5. ขวดพลาสติก ทำไมไม่เอาไปรีไซเคิลเพื่อลดปริมาณขยะในสังคม สามารถเอาไปทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง
โหย่า จะทำไงอะ
มันจะไปยากอะไร ก็แค่
ก็แค่เนี้ย
เพียงเท่านี้เราก็ใช้ชีวิตเป็นมิตรกับธรรมชาติได้นานเท่านาน หากว่าเราทุกคนช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติของเรา